เดี๋ยวนี้เรามาอัลตราซาวด์กันว่าจะเจออะไรบ้างหลงเหลืออะไรอยู่บ้างไหมค่ะเมื่อวานเหมือนเป็นแค่มูกมูกสีน้ำตาลเหมือนเลือดเก่าอะค่ะไม่คิดไม่ฝันจะได้กระตุ้นไข่อีกครั้งในวัย 41
คุณพ่องานเข้าแล้วนะ
ครับ
รอบนี้มันต้องแบบเป๊ะ
ถึงแล้วค่ะ GFC คลินิก พกมาด้วยนะคะ ดอกคำฝอยเมนมาเมื่อไหร่ ดอกคำฝอยมาเมื่อนั้นจ้า เตรียมพร้อมใหม่สำหรับทุกๆกระบวนการนะคะ พระพรหมรอบนี้ไม่ให้ผ่านรอบหน้าต้องให้ผ่านแล้วนะคะ สาธุ GFC มาเลยค่ะ น้ำหนักลง วันนี้รู้สึกแบบ fresh อะสดชื่น แล้วก็ตัวมันแบบเบาๆ วิวๆ เหมือนกับไม่ได้อยู่ในกระบวนการนะคะ คือมันจะไม่เหมือนตอนที่เราแบบสอดยากินยาพวกแบบเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนตัวมันจะรู้สึกหนักๆอะปกติไหมคะ ความดัน เฮ้ยปกติความดันไม่เคย130เลย อาจจะเดินเยอะ ไม่มีความตื่นเต้นเลยค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เดี๋ยวนี้เรามาอัลตราซาวด์กันว่าจะเจออะไรบ้างหลงเหลืออะไรอยู่บ้างไหมนะคะ เราเป็นเมนปกติเลยค่ะ วันนี้เป็นเยอะวันนี้ค่ะ เมื่อวานเหมือนเป็นแค่มูกมูกสีน้ำตาลเหมือนเลือดเก่าอะค่ะ ค่ะ ประมาณ 20 ฟอง นี่คือฟองไข่แต่มันเป็นภาพนิ่งอะนะคะ มันไม่ได้ดูหลายมิติ แต่ว่าเมื่อกี้ที่คุณหมอเช็ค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 คุณก็นับเองได้สักประมาณ 20 กว่าฟอง ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะ 41
รอบเดือนนี้จังหวะดี ไข่รอบที่แล้ว13 13ถึง16ตอนเก็บได้17โอเคครับ สวัสดีครับ
ได้กระเป๋ายากลับบ้าน ไม่คิดไม่ฝันจะได้กระตุ้นไข่อีกครั้งในวัย 41 แต่ว่าคือพอซาวเสร็จมันโชคดีตรงที่ไข่มันพรึบเลยอะ 21 ฟองอะก็กระตุ้นเลยค่ะไม่ต้องเบรกเพราะว่าเราบำรุงตลอดเวลาอยู่แล้วพร้อมทุกสถานการณ์ แต่วันนี้ห้ามลืมฉีดกระตุ้นไข่นะ 3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ 6 โมงเย็นกะว่าจะไปช้อปปิ้งเล็กน้อยกับสามีแล้วเดี๋ยวฉีดยากระตุ้นไข่ถ้าไม่ทันยังไงก็ฉีดในรถจ้ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ ฮะไหวไหมได้กินได้ตอนนี้อยากกินยำแซ่บกินได้เลยตอนนี้ผ่านกระบวนการไต่ตัวอ่อนแล้วกินแซ่บได้หน่อยๆ
คุณพ่องานเข้าแล้วนะ
ครับ งานเข้าแต่ก็เป็นงานที่ดีนะ เพราะว่าจะได้บำรุงตัวเองดูแลตัวเองไปด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ยการเข้าสู่กระบวนการการบำรุงเป็นเรื่องที่ดี ดีทั้งขึ้นทั้งร่อง เพราะว่าไม่ว่าเราจะบำรุงเพื่อเอาลูกหรือไม่เอาลูก อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายได้สุขภาพที่ดี
แต่ว่าคุณพ่อรีเทิร์นร่างทองอยู่แล้วช่วงนี้
ใช่ ตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมความเป็นอยู่เนี่ยมันพร้อมที่จะหลั่ง
ออกกำลังกายอยู่แล้ว
พร้อมที่จะระเบิด
อาหารการกิน ดีหมดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วตอนวิตามินต่างๆเราก็กินอยู่เพียงแค่ว่าเนี่ยรอบนี้มันต้องแบบเป๊ะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวคุณภรรยาอัดให้ แต่พ่อมีเวลาแค่12วันเองนะพ่อไหวไหม
จัดไป อ้าวเราก็ทำเวลาน้อยให้มันมีคุณภาพที่สุดเลยนะ
ต้องใช้งานพ่อแล้วนะพ่อ
โอ้โหไม่ต้องห่วง
ห่างหายไป 5-6 ปี
ของดีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ของดีอยู่ในตัว โอเคบำรุงก่อนนะคะ โปรตีนเฟอร์ตี้ก่อนเลย เมื่อกี้แวะทานมื้อเย็นบอกเลยว่าแอบแซบ <laughs> เพราะว่าไม่ได้แซบมานานเลยก็เลยไปแอบแซบมา ร้าน After ยำแล้วมันก็แน่นอนพวกยำๆพวกนี้มันไม่มีโปรตีนอยู่แหละ ก็เลยต้องมา shake โปรตีนเฟอร์ตี้กับนมแพะคัดเกรดในรถนะจ๊ะ ฉีดยากระตุ้นไข่ก่อนนะคะ หาทำเลเหมาะๆก่อน <laughs> เพราะมันต้องเปิดพุง นี่คือกระเป๋าใส่ยาฉีดกระตุ้นไข่ของเรานะคะ ที่รับมาจากคลินิกเนาะต้องทบทวนใหม่หมดเลย เพราะว่าฉีดกระตุ้นไข่มาล่าสุดตอนอายุ 37 ปี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้ตัวอ่อนมาทั้งหมด 2 ตัวที่คัดโครโมโซมผ่านก็คือเป็น ผู้ชาย 1 คนเป็นผู้หญิง 1 คน แล้วก็ล่าสุดใส่ผู้ชายไปซึ่งเป็นเกรด A แล้วก็ไม่ไปต่อ คราวนี้ก็มีผู้หญิงอีก1เหลืออยู่เป็นเกรด AB แต่ว่าอยากได้ลูกชายไง <laughs> เลยก็ต้องมากระตุ้นไข่ใหม่ในวัย 41 นะ เรารู้อยู่แล้วว่าไข่ของผู้หญิง 41 มันก็มีความเสื่อมเยอะมากของผู้หญิงวัย 40 รวมถึงโอกาสที่จะเจอตัวอ่อนผิดปกติทางโครโมโซมเนี่ยสูงกว่า 90% นะคะ แต่เราก็มาดูกันว่าผู้หญิงวัย 41 ปีคนนี้จะทำสำเร็จหรือไม่ในภารกิจพิชิตเบบีลูกชาย เขาก็จะมีตัวเจลเย็นเนี่ยนะคะ ล็อกตัวยาเอาไว้ เพราะว่ายาพวกนี้ต้องแช่ในช่องตู้เย็น ไม่ใช่ช่องฟรีซนะ ก็จะมีเจลเย็นนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นตัวโกโนนะคะ 250 unit ฉีด 1 ครั้ง 250 unit นะคะ แล้วก็จะฉีดทั้งหมด 4 วันแล้วนัดอัลตราซาวด์ทีหนึ่งนะคะ ว่าฟองไข่นั้นตอบสนองต่อยาดีหรือไม่นะคะ ครูก็จะเริ่มฉีดแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้พุงพร้อมแล้วนะคะ มีเนื้อพุงกำลังดีแบบนี้นะ ตอนนี้พุงพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานะคะ ปิดแป๊บหนึ่งมาเตรียมยากันก่อน ลักษณะยาปัจจุบันมันก็ง่ายแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเข็มสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งในยาฉีดกระตุ้นไข่ 1 เข็มเนี่ยจะมีปริมาณยา 500 unit แล้วครูก็จะฉีดวันละ 250 unit แสดงว่าปากกา 1 อันเนี่ยฉีดได้ 2 วันนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราต้อง adjust นะคะ ให้ยาเนี่ยเป็นที่ 250 unit ดูนะ 200 แล้ว 225 237 250 unit เนี่ยค่ะ พอเราล็อกที่ 250 unit เรียบร้อย เราจะเปิด เข็มแล้วนะ นี่ ยาอยู่ในนี้นะ นี่คือยานะคะ ที่ถูก adjust มา 250 unit แล้วเนาะ แล้วก็เราจะเอาเข็มเข้าไปใส่นะคะ เข็มมันจะเป็นใช้แล้วทิ้งนะ เสียบเข้าไปนะ นี่ หมุน หมุนนะ ให้มันแน่น อย่างนี้นะ จากนั้นก็จะดึงปากกาแล้วก็จะมีตัวสีเขียวเนี่ย ปิดบังเข็มอยู่อีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราจะดึงแล้วก็ค่อยกดยานะคะ แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์แผ่นเนี่ยนะคะ เช็ดทำความสะอาดบริเวณหน้าท้องของเราให้ทั่วๆนะ มือเราก็ล้างให้สะอาดนะ หรือฉีดแอลกอฮอล์ให้ทั่ว ขอเปิดพุงแล้วนะคะ การฉีดนะคะก็คือที่สะดือของเรานะคะ วาง 3 นิ้วแบบนี้ มันก็จะอยู่ตรงนี้นิ้วที่ 3 ตรงนี้เฉียงประมาณ 45 องศานะ ครูก้อยก็จะฉีด ประมาณตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น ทาแอลกอฮอล์ บริเวณนี้นะ ฉีดสลับซ้ายขวา จะได้ไม่เขียวช้ำเยอะเกินไป อันนี้มันไม่ได้เข็มใหญ่มากนะ แล้วก็ปักแล้วนะคะ แม่ๆปักแล้วนะ เห็นภาพรวมนะ กดแล้วนะ 1 2 3 ตั้งตรง ค่อยๆดันยา ค่อยๆดันยา เป็นเลขศูนย์แล้วนะ นี่ก็คือยาเข้าไปหมดแล้วนะ แล้วก็ปุ๊บถอดออก นะคะ นี่คือจบแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นเลขศูนย์แล้ว แล้วก็เอาเข็มเนี้ยเอาฝาปิดเข็ม ฝาใหญ่ ปิด นั้นก็ เอาเข็มออกแบบนี้ นะ แล้วก็เช็คให้ดีว่ายาเราเข้าแล้วนะ มันจะไปที่ศูนย์
ทำแล้วอืม
นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ เราจะใช้มันอีก วันแรกมัน เก๊ๆกังๆหน่อยนะ พรุ่งนี้จะดูชำนาญกว่านี้ ไม่ได้อยู่ในกระบวนการนี้มา4 ปีเนี่ย เข็มอันนี้อยู่ในนี้เรียบร้อย เก็บเข็มเข้าที่ แล้วก็เก็บเข็มเข้ากล่อง เอาใส่น็อกความเย็นไว้ที่เดิม เอาเข้าตู้เย็นทั้งตู้เลยนะ นะคะ อันนี้ถือเป็นการจบการฉีดยากระตุ้นไข่เข็มที่1นะคะ แล้วก็กินยากันไข่ตกเลย พร้อมกับการฉีดยากระตุ้นไข่เลยรอบนี้เป็นมิติใหม่ ปกติเนี่ยยากันไข่ตกก็ต้องฉีด แต่อันเนี้ยเปลี่ยนเป็นเม็ดกินแล้วจ้ะ สะดวกมากจ้ะ น้ำไม่มี ป๊าหยิบน้ำให้หน่อยค่ะ นี่ ยากันไข่ตก อย่าให้ตกซะก่อน ขอบคุณค่ะ น้ำดื่ม GFC Clinic โอเค กลับบ้าน
นะ
ไปนอนได้นะคะ กลับมาถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวขอเก็บโปรไบโอติกแล้วก็วิตามินให้ครบก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ลูกสาวหยิบโปรไบโอติกให้แม่ ยังคงทานต่อเนื่องนะคะ
อย่าไปต่อ
นี่ไง ไม่ใช่เหรอตัวนี้ ไฟโตกินไปแล้วค่ะตอนเช้า นี่โอเวอร์ออน
ไม่ได้อยากกินอ่ะ
โอเวอร์ออน
เอาสองอย่างเลย
ให้เด็กหาไม่เจอ แล้วก็โปรตีนไอออน เรียบร้อย เดี๋ยวไปอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ก่อนนอนก็คือกินวาจินารี2เม็ดแล้วก็ตามด้วย Night Shot วิตามินนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ41 จัดเป็นแก่มาก ก็วันละ2เม็ดเลย โดยเฉพาะในช่วงที่มีการกระตุ้นไข่เอสโตรเจนเราต้องพุ่งเนาะ ไม่งั้นไข่เราจะไม่โตแล้วก็ไม่สุก ต่อด้วย Night Shot นะคะ One shot before bed นะคะ เพื่อการหลับลึกฮอร์โมนดี Bye bye good night ค่ะ
แต่กินไม่ได้นะคะ
ไปนอนไป good night แม่ก่อน จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บป๊าป๊าก่อนไป ไปจุ๊บป๊าป๊าก่อน
ไม่หรอ
จุ๊บป๊าป๊าก่อน good night จุ๊บแม่